สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะ ขอให้อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแฮงทุกคู่ทุกคนเนาะ ปีใหม่นี่ปี 2021 21เนาะค่ะก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคู่ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดหยังก็ให้ได้อันนั้นคือได้อยากได้เงินหมื่นก็ได้เงินหมื่นคืออยากได้เงินล้านก็ให้ได้เงินล้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคู่ทุกคนเฮงๆรวยๆเนาะค่ะมามาค่ะมื้อนี้เข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะ แม่บ้าน in USA จะมาเปิดกล่อง เปิดกล่องนี่ค่ะ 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 เปิดกล่องของขวัญคริสต์มาสที่สามีให้มาเนาะค่ะเนาะ ปางก็ได้เปิดไว้แล้วล่ะค่ะ พี่น้องค่ะแต่ว่าอยากเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่า แม่บ้านได้หยังมาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ นี่ เลยค่ะ นี่เลยค่ะ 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 จะเป็นหยังไปได้ก็ต้องเป็นกระเป๋าแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ที่แม่บ้านอยากได้เนาะค่ะเนาะพ่อบ้านก็แอบไป จัดให้เนาะค่ะเนาะกับ ปางก็จะเอามาเปิดให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางขอ ทาดา เนี่ยค่ะพี่น้องคะปางก็ได้ เปิดออกมาแล้วล่ะ ปางก็ได้แกะกระดาษแกะหยังที่เพิ่นห่อไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะปางก็จะเอามาให้พี่เพื่อนๆได้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะโอ๊ย แป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะกล่องมันใหญ่คัก กล่องมันใหญ่คักสันโอ้ยเนาะ กินที่กินที่ เนี่ยค่ะก็จะมาพร้อม ถุงผ้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ถุงผ้าประมาณนี้ ทาดา เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เขาห่อมาแบบดีเลยได้พี่น้องค่ะ เขาจะมีผ้าห่อรอบๆนี่แต่ว่าแม่บ้านได้เปิดแล้วเนาะค่ะ เปิดตอนวันคริสต์มาสแต่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่ง มื้อนี้แม่บ้านก็เลยถือโอกาสมาเปิดย้อนหลังให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะ กระเป๋าค่ะพี่น้องค่ะ หอมๆค่ะพี่น้องค่ะ หนังแบบหอมเลย ก็จะเป็น เปิดแบบนี้เนาะค่ะ ข้างในก็จะเป็นเปิดแบบนี้ แล้วก็จะมีซิปด้านใน เนี่ยค่ะ ก็ ประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าช่องเล็กๆให้ใส่ ปากกาหรืออะไรสักนิดสักหน่อยเนาะค่ะเนาะกับประมาณนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่คือ จากพ่อบ้านเนาะค่ะเนาะก็จะมีสายนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ สายเวลาเฮาสะพายเนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็คล้องเข้ามาแล้วก็ จะถือแบบนี้ก็ได้ หรือจะเข้าจังซี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะหรือจะเอาคล้อง นี่เลยก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ถูกใจแม่บ้านคัก ถูกใจแม่บ้านคัก ของขวัญชิ้นนี้ แม่บ้านก็จ้องมาโดนเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เขาแพ็คมาแบบดีเด้พี่น้องค่ะเนี่ย ชิ้นแรกเนาะค่ะจาก ชิ้นแรกจากพ่อบ้านค่ะพี่น้องค่ะ มาดู กระเป๋าของโค้ชเนาะค่ะเนาะ ของน้องนารินตามด้วยลูกสาวคนเล็กก่อนเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวคนเล็กก็ให้อันนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เป็นซองน้อยๆค่ะ ของโค้ชคือกันค่ะซองน้อยๆ แต่ว่า มาด้วย ความหนาหักเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เป็นกำไลคอแขนค่ะพี่น้องค่ะกำไลคอแขนเป็น ลูกแอปเปิลสีแดงๆค่ะพี่น้องค่ะ ลูกแอปเปิลสีแดงๆเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านจะใส่ให้ดูเนาะค่ะเนาะ สวมเข้าไปแล้วก็ ลูดตรงนี้เลยค่ะ ตรงคอตรงนี้เนาะค่ะเนี่ยประมาณเนี่ย ก็ เนี่ยค่ะ พี่น้องนลินให้ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ น่ารักดีมันบ่ค่ะพี่น้อง มานี่ค่ะพี่น้องค่ะ น่าฮักดีค่ะพี่น้อง นางไปชอบกับพ่อค่ะพี่น้องค่ะชอบกับพ่อสองคน พ่อก็ได้นี่ให้แม่บ้าน กระเป๋า ปังมักสีข้างในค่ะ เป็นสีเลือดหมูน้ำตาลเลือดสีแดงเลือดนกก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ หอมหอม น้องดารินกระจัดนี่ให้แม่ค่ะสร้อยคอแขนค่ะพี่น้องค่ะ เป็น หอยๆนะหักดี ขอถอดยังท่านอยากใส่เพราะว่า มื้อนี้เป็นวันปีใหม่เนาะค่ะเนาะปางก็บ่อยากใส่เวลาล้างถ้วยล้างจานมันก็ก้องแก้งก้องแก้ง ตามด้วย อีกชิ้นหนึ่งจากพ่อนารินเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ พาด้าวสัน น้ำหอมค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหอม เดี๋ยวปางจะแกะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กับเป็นของขวัญที่ ใครมีราคามากมายอะไรก็ ดีใจภูมิใจที่เพิ่นให้เนาะค่ะเนาะดีใจกับคนที่เพิ่นให้เฮามาแบบนี้เฮาบ่ได้ ของว่ามีราคาแพงหรือบ่ราคาแพงประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำหอม หอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สีหวานแหววเลย คล้ายๆดอกไม้อะหยังจักอย่างเนาะค่ะเนาะ หอมค่ะ เป็นจังไดคะ สิ่งที่สองจากพ่อนารินเป็นน้ำหอมของพาด้าเนาะค่ะเนาะพาด้า โอ้ย หอมหอม นั่งหอมอยู่นี่แหละมื้อนี้เนาะบ่ต้องไปทางใด โอ้ย ปางเป็นคนที่จะบ่ใครมักน้ำหอมนะคะพี่น้องค่ะน้ำหอมนี่จะเฮ็ดให้แม่บ้าน เวียนหัวเวียน หัวเวียนตาไปคันฉีดหลายๆเนาะค่ะเนาะ จะฉีดได้เป็นบาง กินเนาะค่ะท่านกินไหนแรงๆนี่แม่บ้านนี่จะสลบทันทีค่ะพี่น้องเนี่ยอันสองอย่างนี่คือจาก พ่อบ้าน ใส่คอแขนจากน้องนลินค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วย ของลูกสาวค่ะมาของลูกสาว ว่าลูกสาวให้ลูกสาวคนโตค่ะลูกสาวของคนโตของแม่บ้าน in USA ค่ะ เป็นสาวเลยเด้อค่ะเด้อก็บ่ได้อยู่กับแม่บ้านหรอกค่ะตอนนี้เนาะนางเฮ็ดงานมีการมีงานเฮ็ดแล้วก็ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วค่ะนางย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ได้ประมาณ2 ปีแล้วค่ะพี่น้องไปเรียนรู้ไปเรียนหา ประสบการณ์ด้วยตัวเองบ่ต้องให้พ่อแม่ support แล้วเนาะค่ะนางก็ หูจัก take care ดูแลตัวเองได้หลายแล้วค่ะพี่น้องแม่บ้านก็ภูมิใจกับลูกสาวคนโตแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยเป็นของขวัญชิ้นแรกของ ลูกสาวให้แม่บ้านมาเนาะค่ะว่าเป็นยังข้างในก็เป็นของเล็กๆน้อยๆ เป็นดอกไม้ ตั้งโต๊ะโชว์เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ จะเป็นรูปบี้สีมันเกิดของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ อันนี้เป็น ทองเค24เนาะค่ะเนาะ24ค่ะ แต่ข้างนอกเด้อค่ะเนาะข้างนอก จะเป็นทองเค24แต่ข้างในบ่รู้ว่ามันเป็นหยังเนาะค่ะนะ เนี่ยสวย สวยมากค่ะ แม่บ้านชอบของกระจอกแก๊กแจ๊กเล็กแก๊กล็อกนะฮักนะฮักประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสิ้นที่สองของลูกสาวคนโตให้มาคือกันค่ะ ปางจะยิบขึ้นมาเฉพาะที่แม่บ้านอยากโชว์ให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ของขวัญ ป้าของแม่ย่าของปู่ให้ ปีนี้ทุกๆของปีเพิ่นจะบ่ซื้อของให้แม่บ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่บ้านจะบ่ให้ญาติพี่น้องซื้อของให้ถ้าจะให้ก็ให้เป็นเช็คแบบนี้ให้เป็นเงินให้เป็นเช็คให้เฮาไปชอบเอาเองว่าเฮาอยากได้หยังเฮาไปซื้อเอาแบบนี้ขนาดสามีของแม่บ้านเองยังบ่อยากให้ซื้อของให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแม่บ้านขี้ติขี้ติอีหลีค่ะคันบ่มักหยังแม่บ้านก็จะว่าโอ้ยจิแม่นซื้อมาบ่มักหลายบ่เอาบ่เอาประมาณนี้ปางจะบอกออกมาตรงๆเลยจน จากเคยเซอร์ไพรส์ เมียเนาะค่ะเซอร์ไพรส์แม่บ้าน หลังจากนั้นบ่เคยเซอร์ไพรส์แม่บ้านอีกจักเถื่อหลังจากแม่บ้านขี้ติหลายหรือว่าอยากได้หยังเธอเลือกเองก็แล้วกันเอาเงินไปซื้อเอาเองว่าซั่นปางชอบเองนี่เป็นอันที่สองค่ะพี่น้องค่ะ จากลูกสาวคนโตค่ะกระเป๋าเป้ค่ะพี่น้องค่ะ กระเป๋าเป้นะฮักนะฮักเลย ปางก็ได้ถือแล้วค่ะได้ถือแล้วเนาะ ได้ใส่แล้วมื้อนี้ ปางก็ลองใส่แล้วเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เป็นกระเป๋าใหม่ก็เลยเฮอว่าซั่นเถาะพี่น้องค่ะ ข้างในนี่ก็จะมีกระเป๋าตังค์ที่แม่บ้านใส่ประจำเนาะค่ะเนาะ กระเป๋าตังค์ที่แม่บ้านใส่ประจำของไมเคิลคอร์สเนาะค่ะเนาะใกล้จะได้เปลี่ยนอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเริ่มเบื่ออีกแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเบื่ออีกแล้ว เริ่มเบื่ออีกแล้วค่ะพี่น้องข้างในก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะข้างในก็จะประมาณนี้เป็นพวกใส่เครดิตพวก ใบขับขอขับขี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะ ของขวัญคริสต์มาสปีนี้ มื้อนี้ เป็นหยังคือมานั่งอยู่ในห้อง เสื้อผ้าห้องแต่งตัวของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นหยังค่ะอยากเปลี่ยนบรรยากาศว่าซั่นเถาะโอ้ย ภูมิใจหลายได้ ของขวัญที่ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากลูกจากสามีเนาะค่ะเนาะโอ้ยดีใจแล้วก็ภูมิใจหลายถึงจะเป็นอะหยังที่บ่มากมายแต่ก็ภูมิใจที่เพิ่นตั้งใจให้เฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดีใจที่เพิ่นตั้งใจให้แบบนี้เนาะ แต่อันนี้แม่พี่น้องค่ะ หนังนิ่มๆค่ะพี่น้อง นิ่มมาก นิ่มมากนิ่มอีหลีนิ่มอีหลอค่ะพี่น้องโอ้ยมากับถุงผ้าค่ะพี่น้องค่ะ มากับถุงผ้าเวลาเขาเก็บมันก็ง่ายเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากกระเป๋าโคชนี่เวลาเขาชอบเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาชอบใน เอาเลทบางครั้งจะบ่มีถุงผ้าให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าเขาชอบในชอบเลยก็จะมากับถุงผ้าประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ของไมเคิลคอร์สคือกันเด้อพี่น้อง จะบ่มีถุงผ้าให้จะมีถุงผ้าให้เป็นบางโตเนาะค่ะเนาะโอ้ยแม่บ้านก็ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ เขาแพ็คมาแบบอย่างดีเด้อพี่น้องค่ะเขาห่อมาแบบ อย่างดี เนี่ย อันแปะข้างๆมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะ ของขวัญ คริสต์มาสที่สามีและลูกให้เนาะค่ะเนาะ ก็เอามาเปิดมาโชว์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะกล่องก็มาแบบใหญ่เลยเด้พี่น้องค่ะกล่องมาแบบ จังสี่เลยพี่น้อง โอ้ยภูมิใจภูมิใจ เอ้าแม่บ้านก็เก็บไว้หยังที่นี่เนาะ โอ้ยขำๆตัวเอง นี่แหละค่ะ ไปบ่ถูกค่ะพี่น้อง เข้าเข้าออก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 เข้าเข้าไปบ่ถูกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็คือสิเอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่บ้าน in USA ด้วยเนาะค่ะเนาะและ ข้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่น้องค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in USA เนาะค่ะ ข้างล่างก็จะมีตะปุ่มแบบนี้เนาะค่ะ ตะปุ่ม แต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเปิดโล่งอย่างนี้เนาะค่ะเนาะเปิดโล่งแล้วก็จะมีซิปตรงกลาง จะมีซิปตรงกลางเนี่ยค่ะ โอ้ยเป็นยังไงคะพี่น้องค่ะ งามเลยเนาะ โอ้ยเบาหลายย้ายห้างแหละไปอีหลีแล้วค่ะพี่น้องไปอีหลีแล้ว อย่าลืมนะคะเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA นำแน่ค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ